กองทัพบก หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ให้ใช้คำแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่สายงานสัสดีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ต่อไปจะกล่าวถึงตอนที่แปด การควบคุมทหารกองเกินและทหารกองหนุน ข้อหนึ่ง การควบคุมทหารกองเกิน หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่ออำเภอได้รับลงบัญชีทหารกองเกินประจำปีไว้แล้ว ให้ทำบัญชีงบหน้าควบคุมยอดจำนวนทหารกองเกินไว้ข้างในปกหน้าบัญชีทหารกองเกินตามผนวก จชช ตอนที่สอง หนึ่งจุดสอง คัดรายชื่อจากบัญชีทหารกองเกินสดหนึ่ง ลงในบัญชีรายชื่อคนที่ลงบัญชีทหารกองเกินสดสอง แยกเป็นตำบล แต่ละตำบลควรเรียงเลขที่บ้าน หมู่บ้านตามลำดับ แล้วส่งไปยังจังหวัดภายในมกราคมทุกปี หนึ่งจุดสาม เมื่อจังหวัดได้รับบัญชีรายชื่อคนที่ส่งบัญชีทหารกองเกินสดสอง จากอำเภอแล้ว ให้ตรวจสอบคัดรายชื่อลงในบัญชีรายชื่อทหารกองเกินและทหารกองหนุนประเภทที่สอง สดยี่สิบเจ็ด ไว้เป็นหลักฐาน และจัดการรวบรวมยอดจำนวนเป็นตำบล และอำเภอ โดยทำบัญชีงบหน้าควบคุมยอดจำนวนไว้ที่ปกบัญชี สดยี่สิบเจ็ด และเก็บยอดจำนวนทหารกองเกินดังกล่าว ลงในบัญชีทหารกองเกินที่ยังไม่ได้รับการฝึก หรือเตรียมพลสี่ จำนวนสองชุด โดยเก็บไว้เป็นหลักฐานหนึ่งชุด ส่งไปยัง จังหวัดทหารบกหนึ่งชุด ภายในเดือนมีนาคมทุกปี จำนวนทหารกองเกินในบัญชีนี้ให้ลงด้วยดินสอดำ เพื่อแก้ไขเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ข้อ หนึ่งจุดสี่ ทหารกองเกินตามที่กล่าว ในข้อหนึ่งนี้ ถ้ามีการรับลงบัญชีทหารกองเกินเพิ่มใหม่ หรือมีการจำหน่ายขาดจากบัญชีทหารกองเกินด้วยเหตุใดก็ดี เมื่ออำเภอได้เพิ่มหรือจำหน่าย บัญชีของอำเภอแล้ว จะต้องแจ้งให้จังหวัดทราบ และเมื่อจังหวัดได้เพิ่มหรือจำหน่ายบัญชีของจังหวัดแล้ว ต้องแจ้งให้จังหวัดทหารบก ทราบภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือน โดยใช้บัญชีจำนวนทหารกองเกินซึ่งยังไม่ได้รับการฝึกที่เปลี่ยนแปลง หรือเตรียมพลเจ็ด เพื่อจังหวัดทหารบกจะได้เพิ่ม หรือจำหน่ายจำนวนทหารกองเกินไว้ให้ถูกต้องตรงกัน ข้อสอง การควบคุมทหารกองหนุนประเภทที่สอง ทหารกองเกิน ข้อ สองจุดหนึ่ง ทหารกองเกินเมื่อมีอายุครบ สามสิบ ปีบริบูรณ์ ซึ่งต้องปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สอง ชั้นที่สองแล้ว สัสดีอำเภอจะต้องบันทึกปลดย้ายประเภทในบัญชีทหารกองเกิน สดหนึ่ง การบันทึกปลดย้ายประเภทนี้ให้คำนวณอายุและบันทึกปลดเป็นทหารกองหนุนชั้นที่สอง สาม ตามลำดับจนถึงพ้นราชการในคราวเดียวกันด้วย ข้อ สองจุดสอง ทหารกองเกินซึ่งมีอายุครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สอง ตามข้อ สองจุดหนึ่ง แล้ว สัสดีจังหวัดจะต้องปลดบันทึกปลดในบัญชีรายชื่อทหารกองเกิน และทหารกองหนุน ประเภทที่สอง สรยี่สิบเจ็ด โดยคำนวณอายุครบปลดย้ายประเภทและบันทึกปลดตามลำดับจนถึงพ้นราชการทหาร และคัดรายชื่อลงในบัญชีเตรียมพลสอง ประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองแยกเป็นตำบลและอำเภอจำนวนสองชุดเก็บไว้เป็นหลักฐานหนึ่งชุดส่งไปให้จังหวัดทหารบกหนึ่งชุดภายในเดือนมีนาคมทุกปี ข้อ สองจุดสาม ทหารกองหนุนประเภทที่สองซึ่งได้คัดรายชื่อในบัญชีเตรียมพลสอง ตาม สองจุดสอง นี้เมื่อมีอายุครบปลดย้ายประเภทกองหนุนในชั้นต่อไปเมื่อใด ให้สัสดีจังหวัดและสัสดีจังหวัดทหารบกจัดการแก้ชั้นกองหนุนในบัญชีของหน่วยไว้ให้ถูกต้อง และเมื่อครบกำหนดปลดพ้นราชการทหารแล้วให้ทำลายบัญชีได้ ข้อ สองจุดสี่ ทหารกองประจำการที่ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่หนึ่ง สัสดีจังหวัดจะต้องคัดรายชื่อลงในบัญชีรายชื่อทหารกองเกินและทหารกองหนุนประเภทที่สองสรยี่สิบเจ็ดในชั้นปีตำบลและอำเภอเดียวกันกับคัดรายชื่อลงในบัญชีเตรียมพลสองประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองโดยแยกบัญชีไว้เป็นส่วนหนึ่งต่างหากเมื่อมีอายุครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สองแล้วจึงคัดรายชื่อไปรวมไว้ในบัญชีเตรียมพลสองประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองในตำบล อำเภอและกองหนุนประเภทชั้นเดียวกันต่อไป ส่วนสัสดีจังหวัดทหารบกก็คัดรายชื่อลงในบัญชี เตรียมพลสองประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองไว้โดยแยกบัญชีเป็นส่วนหนึ่งต่างหากเมื่อมีอายุครบกำหนดเป็นกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สองแล้วจึงปฏิบัติเช่นเดียวกับข้อที่ สองจุดสอง และข้อ สองจุดสาม ข้อ สาม การควบคุมทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง สามจุดหนึ่ง ทหารกองประจำการเมื่อรับราชการกองประจำการครบกำหนด ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารแล้วให้ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง สามจุดสอง ทหารกองประจำการผู้ใดปลดเป็นกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งแล้ว สัสดีจังหวัดทหารบกจะต้องจำหน่ายรายชื่อในทะเบียนทหารกองประจำการ และคัดรายชื่อลงในบัญชีเตรียมพลสามประเภทบัญชีสิบตรีหรือจ่าตรีกองประจำการกองหนุนและพลทหารกองหนุนโดยแยกบัญชีเป็นรุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุนสังกัดเมื่อเป็นกองหนุนและจังหวัดภูมิลำเนาทหารตามหางว่าวนำปลดแล้วส่งหางว่าวนำปลดไปยังสัสดีจังหวัดภูมิลำเนาทหารข้อ สามจุดสาม เมื่อสัสดีจังหวัดดำเนินการปลดแล้วให้คัดรายชื่อลงในบัญชีเตรียมพลสองประเภทบัญชีสิบตรีหรือจ่าตรีกองประจำการกองหนุนและพลทหารกองหนุนโดยแยกเป็นรุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุนสังกัดเมื่อเป็นกองหนุนอำเภอภูมิลำเนาทหารเสร็จแล้วแจ้งให้อำเภอทราบเพื่อจัดการบันทึกบัญชีทหารกองเกินสดหนึ่งไว้ให้ตรงกัน ข้อ สามจุดสี่ ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนี้เมื่ออยู่ในกองหนุนชั้นนั้นจนครบกำหนดปลดย้ายประเภทเป็นทหารกองหนุนชั้นต่อไปให้สัสดีจังหวัดและสัสดี จังหวัดทหารบก จัดการปลดย้ายประเภทให้ถูกต้อง เมื่อครบกำหนดปลดราชการทหารแล้ว ให้ทำลายบัญชีทหารกองหนุนได้ ข้อ สามจุดห้า ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งดังกล่าวในข้อสามนี้ สำหรับแผนกทหารเรือกองทัพเรือ ควบคุมแทนจังหวัดทหารบก ให้สัสดีจังหวัดติดต่อเกี่ยวกับการควบคุมทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง กับหน่วยซึ่งกองทัพเรือมอบหมายให้เป็นหน้าที่เช่นเดียวกับการติดต่อจังหวัดทหารบก ข้อ สี่ การจำหน่ายหรือการแก้ไขบัญชีทหารกองเกิน ข้อ สี่จุดหนึ่ง บัญชีทหารกองหนุนดังกล่าวในข้อสองและข้อสาม ถ้ามีการจำหน่ายหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างใด หน่วยที่ถือบัญชีทหารกองหนุนดังกล่าวจะต้องติดต่อดำเนินการแก้ไขถูกต้องตรงกันอยู่เสมอ การจำหน่ายหรือแก้ไขนี้อาจจะมีได้หลายกรณีเช่น จำหน่ายชั่วคราวได้แก่ ทหารกองหนุนเข้ารับราชการเป็นทหารประจำการ หรือผ่อนผันไม่เรียกเข้าฝึกวิชา ทหารทดลองความพรั่งพร้อมหรือระดมพล หรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงต่างๆ และการจำหน่ายขาดจากบัญชีทหารกองหนุน ให้ปฏิบัติดังนี้ สี่จุดสอง ทหารกองหนุนที่ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการเป็นทหารประจำการ จะต้องหมายเหตุบัญชีทหารกองหนุนเตรียมพลสอง ไว้ด้วยดินสอดำว่า รับราชการเป็น นายสิบหรือพลประจำการ สังกัดอะไร ตั้งแต่วันเดือนพศเท่าใด ตามคำสั่ง ที่ลงวันที่เท่าใด หรือได้รับการผ่อนผันก็หมายเหตุว่าผ่อนผันเป็น กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านตามเรื่องฉบับที่พศใด ข้อ สี่จุดสาม ทหารกองหนุนซึ่งได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนชื่อตัว ให้วงเล็บชื่อตัวชื่อสกุลเดิมด้วยหมึกแดง เขียนชื่อตัวหรือชื่อสกุลใหม่ต่อหรือใต้คำเดิมด้วยหมึกดำ และหมายเหตุว่าแก้ชื่อตัวหรือสกุลตามประกาศหรือแจ้งความที่พศ หรือแก้ชื่อตัวหรือชื่อสกุลตามฉบับที่พศแล้วแต่กรณี ข้อ สี่จุดสี่ ทหารกองหนุนตายให้จำหน่ายในช่องบัญชีถ้ามี หรือหมายเหตุด้วยหมึกดำว่าตายตามเรื่องฉบับที่พศ สำหรับในกรณีอื่นๆให้ปฏิบัติทำนองเดียวกันโดยอนุโลม ข้อ สี่จุดห้า การบอกจำหน่ายหรือแก้ไขต่างๆ หนึ่ง ถ้าเหตุที่จำหน่ายหรือแก้ไขต่างๆนั้นเกิดขึ้นทางหน่วยทหาร ให้หน่วยทหารแจ้งต่อจังหวัดทหารบก และจังหวัดทหารบกแจ้งให้สัสดีจังหวัดภูมิลำเนาทหารทราบ เพื่อแจ้งต่อไปยังสัสดีอำเภอจัดการในทางบัญชี สอง ถ้าเหตุที่ต้องจำหน่ายหรือแก้ไขต่างๆเกิดขึ้นทางอำเภอหรือจังหวัด ให้อำเภอหรือจังหวัดแจ้งต่อกัน แล้วแจ้งให้จังหวัดทหารไปยังจังหวัดทหารบก โดยใช้บัญชีจำหน่ายหรือแก้ไขบัญชีทหารกองหนุนเตรียมพลหก ภายในวันที่สิบของทุกเดือน ข้อ สาม เมื่อจำเมื่อหน่วยใดได้รับการแจ้งจำหน่ายหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงตาม สี่จุดห้าจุดหนึ่ง และ สี่จุดห้าจุดสอง แล้ว ให้จัดการจำหน่ายหรือแก้ไขหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการควบคุมบัญชีทหารกองหนุนไว้ให้ถูกต้อง ข้อ ห้า การจัดทำบัญชีทหารกองเกินและทหารกองหนุน สัสดีจังหวัดต้องตรวจสอบยอดจำนวนทหารกองเกินและทหารกองหนุนที่มีอยู่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เพื่อรายงานให้หน่วยเหนือทราบ การจัดทำยอดจำนวนทหารกองเกินและทหารกองหนุนให้ปฏิบัติดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ทหารกองเกินให้ตรวจนับยอดเป็นชั้นปีทั้ง สิบสอง ชั้นปี ลงในบัญชีจำนวนทหารกองเกินสดยี่สิบสอง ตามผนวกก แยกเป็นอำเภออำเภอ และแยกเป็นประเภท ได้รับการฝึกแล้วและยังไม่ได้รับการฝึก กับให้ทำบัญชียอดสถิติจำนวนทหารกองเกินแยกเป็นอำเภอแต่ละชั้นปีตามผนวกขอไข่ ข้อ ห้าจุดสอง ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ให้ตรวจสอบนับยอดจำนวนทหารกองหนุนชั้นที่หนึ่ง ลงในบัญชีจำนวนทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง สดยี่สิบเอ็ด ตามผนวกคอควาย เป็นอำเภออำเภอโดยแยกเหล่าหรือพรรคหรือแผนก สังกัด รุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุนที่ปลด แผนกทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และตำรวจ จัดทำแยกแผนกละฉบับสำหรับทหารกองหนุนชั้นที่สองที่สามให้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ข้อ ห้าจุดสาม ทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่หนึ่งให้ตรวจนับยอดจำนวนลงในบัญชีจำนวนทหารกองหนุนประเภทที่สอง สดยี่สิบสาม ตามผนวกงองูแยกเป็นอำเภออำเภอ แยกจำนวนเป็นได้รับการฝึกแล้ว และยังไม่ได้รับการฝึก เหล่าหรือแผนกสังกัดและชั้นปี ข้อ ห้าจุดสี่ ทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สองและสามให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่หนึ่งตามข้อ ห้าจุดสาม ข้อ ห้าจุดห้า เมื่อได้จัดทำบัญชีจำนวนทหารกองหนุนตามข้อ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม และ ห้าจุดสี่ แล้ว ให้จัดทำบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุนรวมทั้งจังหวัดแยกเป็นแผนกทหารบก ทหารอากาศ ทหารเรือ และตำรวจ ข้อ ห้าจุดหก บัญชีจำนวนทหารกองเกิน และบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองเกิน บัญชีจำนวนทหารกองหนุน และบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุน ตามข้อ ห้าจุดหนึ่ง ถึงข้อ ห้าจุดห้า นี้ สัสดีจังหวัด จะต้องรวบรวมเสนอไปยังฝ่ายการสัสดีมณฑลจังหวัดทหารบก หรือสัสดีจังหวัดทหารบกซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพภาคภายในเดือนเมษายนทุกปี ข้อ ห้าจุดเจ็ด ให้ฝ่ายการสัสดีมณฑลทหารบก หรือฝ่ายการสัสดีจังหวัดทหารบกซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพภาค ตรวจสอบรวบรวมบัญชีจำนวนทหารกองเกิน บัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองเกิน บัญชีจำนวนทหารกองหนุน และบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุน ซึ่งจังหวัด ส่งตามมาส่งตามข้อ ห้าจุดหก โดยแยกเป็นแผนกทบ ทอ ทร และตร รวมทั้งมณฑลทหารบกหรือจังหวัดทหารบก ซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพภาค สำหรับบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุนนั้น ให้แยกเป็นจทบ ตามผนวกจอจาน เสนอตามสายการบังคับบัญชาจนถึงกองทัพบก ภายในเดือนพฤษภาคมทุกปี ข้อ ห้าจุดแปด ให้จังหวัดทหารบกดำเนินการตรวจสอบ และจัดทำบัญชียอดจำนวนทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง สอง และสาม ซึ่งมียอดจำนวนทั้งจังหวัดทหารบกทั้งหมด โดยแยกเป็นรุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุน ชั้นละสองฉบับ เสนอตามสายการบังคับบัญชาจนถึงกองทัพบก หน่วยบัญชาการกำลังสำรอง ภายในเดือนมีนาคมทุกปี ข้อ ห้าจุดเก้า ก่อนจัดทำบัญชียอดจำนวนทหารประเภทต่างๆ ส่งหน่วยเหนือให้สัสดีจังหวัดทหารบก และสัสดีจังหวัดดำเนินการตรวจสอบยอดจำนวนในบัญชีให้ถูกต้องตรงกันเสียก่อน ข้อ หก การตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน หกจุดหนึ่ง หน่วยที่รับผิดชอบในการทำบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนมีดังนี้ หนึ่ง ทหารกองหนุนที่สังกัดสังกัดกองทัพบกได้แก่ หนึ่ง จังหวัดทหารบก สอง แผนกสัสดีจังหวัด สาม หน่วยสัสดีอำเภอ ข้อ หกจุดสอง หน่วยที่รับผิดชอบจะต้องตรวจสอบแก้ไขเพิ่มเติมและจำหน่ายบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนให้เป็นการถูกต้องอยู่เสมอ ข้อ หกจุดสาม จังหวัดทหารบกปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ในเดือนมกราคมทุกปี ให้เจ้าหน้าที่คัดรายชื่อนายทหารสัญญาบัตรกองหนุน นายทหารประทวนกองหนุน เฉพาะกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง สิบตรีกองประจำการกองหนุน เฉพาะกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง พลทหารกองหนุน เฉพาะกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง ที่จะทำการตรวจสอบลงในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน ข้อสอง บัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนนั้นให้แยกเป็นบัญชี สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง นายทหารสัญญาบัตรกองหนุน สอง นายทหารประทวนกองหนุน สาม สิบตรีกองประจำการกองหนุน สี่ พลทหารกองหนุน ข้อสาม ให้ส่งบัญชีตามข้อสองที่กล่าวเมื่อสักครู่ไปยังแผนกสัสดีจังหวัดที่ทหารกองหนุนมีภูมิลำเนาประเภทละสามชุดโดยไม่ชักช้า ข้อสี่ เมื่อได้รับสำเนาบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนชุดที่ดำเนินการแล้วกลับคืนมาให้เก็บไว้เป็นหลักฐานของจังหวัดทหารบกและต้องตรวจสอบแก้ไขให้ตรงกันกับบัญชีชุดของแผนกสัสดีจังหวัดด้วย ข้อ หกจุดสี่ กรมกำลังพลทหารเรือ กรมกำลังพลทหารอากาศ ปฏิบัติดังนี้ ในเดือนมกราคม หนึ่ง ในเดือนมกราคม ให้เจ้าหน้าที่คัดรายชื่อทหาร กองสัญญาบัตรกองหนุน นายทหารประทวนกองหนุน จ่าตรีจ่าอากาศกองประจำการกองหนุน พลทหารกองกองหนุนที่จะทำการตรวจสอบสภาพลงในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน ข้อ สอง บัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนนั้น ให้แยกทำบัญชีทำนองเดียวกับข้อ หกจุดสามจุดสอง ข้อ หก ข้อ สาม การส่งบัญชีให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับข้อ หกจุดสามจุดสาม ข้อ สี่ เมื่อได้รับสำเนาบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุน ชุดที่ดำเนินการแล้วกลับคืนมา ให้เก็บไว้เป็นหลักฐานของกรมกำลังพลทหารเรือ หรือกรมกำลังพลทหารอากาศ และต้องตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องตรงกันกับชุดแผนกของจังหวัดสัสดีจังหวัดด้วย ข้อ หกจุดห้า แผนกสัสดีจังหวัดปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เมื่อได้รับบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนจากจังหวัดทหารบก กำลังพลทหารเรือ กรมกำลังพลทหารอากาศแล้ว ให้ตรวจสอบรายชื่อรายการต่างๆ ให้ตรงกับบัญชีทหารกองหนุนแผนกของสัสดีจังหวัด หากมีรายการใดคลาดเคลื่อนไม่ถูกต้อง ให้แก้ไขบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนเสียให้ถูกต้อง แล้วแจ้งให้หน่วยที่ทราบเกี่ยวข้อง แล้วแจ้งให้หน่วยที่เกี่ยวข้องทราบ ข้อ สอง บัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนซึ่งได้รับจากจังหวัดทหารบก และกำลังพลทหารเรือกำลังพลทหารอากาศหน่วยละสามชุดนั้น ให้เก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับตรวจสอบของแผนกสัสดีจังหวัดหนึ่งชุด ส่วนที่เหลืออีก ส่วนที่เหลือให้ส่งไปยังหน่วยสัสดีอำเภอหน่วยละสองชุด ข้อ สาม เมื่อหน่วยสัสดีอำเภอส่งบัญชีตรวจสอบทหารกองหนุนที่ได้คัดลอกแก้ไขแล้วกลับคืนมายังแผนกสัสดีจังหวัด ให้คัดลอกรายการตรวจสอบสภาพลงบัญชีทหารกอง ตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนชุดของแผนกสัสดีจังหวัดให้ถูกต้องตรงกัน แล้วรีบส่งบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนชุดที่รับจากหน่วยสัสดีอำเภอไปยังจังหวัดทหารบก กรมกำลังพลทหารเรือ กรมกำลังพลทหารอากาศ แล้วแต่กรณีโดยไม่ชักช้า ข้อ สี่ เมื่อมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายการอย่างไร ในบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุน ให้แจ้งให้หน่วยที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อแก้ไขบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนให้ถูกต้องตรงกันด้วย ข้อ หก หน่วยสัสดีอำเภอปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เมื่อได้รับบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนจากแผนกสัสดีจังหวัดแล้ว ให้เก็บบัญชีไว้ที่หน่วยสัสดีอำเภอหนึ่งชุด ส่วนอีกหนึ่งชุดให้แยกบัญชีออกเป็นตำบลตำบล ตำบลใดอยู่นอกเขตเทศบาล มอบให้กำนันรับไปดำเนินการตรวจสอบลงรายการในบัญชี ส่วนตำบลที่อยู่ในเขต เทศบาล มอบให้นายกเทศมนตรีเป็นผู้ดำเนินการสำหรับผู้ที่อยู่ในเขตท้องที่ที่อำเภอชั้นใน ซึ่งไม่ใช่ที่ไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน และนายกเทศมนตรีดำเนินการไม่สะดวกให้นายอำเภอมีหนังสือขอความร่วมมือกับตำรวจ ที่เป็น ผู้ดำเนินการหรือส่งหนังสือถึงเจ้าตัว กับให้สัสดีอำเภอจัดการประกาศ ให้ทหารกองหนุนภายในเขตท้องที่ของตนมารายงานตัว เพื่อกรอกข้อความลงในบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนตามผนวกถ ข้อ สอง ให้ชี้แจงแนะนำวิธีการกรอกข้อความ ตามลำดับคำอธิบายวิธีเขียนบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนให้กำนัน นายกเทศมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ ที่ เข้าใจและขอความร่วมมือให้ปฏิบัติให้ถูกต้องด้วย ข้อ สาม เมื่อได้รับบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนจากกำนันนายกเทศมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่แล้ว ให้สัสดีแก้ไขรายการตรวจสอบลงในสภาพบัญชีทหาร กองหนุนที่หน่วยบัญชาหน่วยสัสดีอำเภอกำกับไว้ โดยให้สัสดีอำเภอลงชื่อรับรองว่าได้ตรวจถูกต้องแล้ว และให้รีบส่งชุดที่คัดเลือกแก้ไขไปให้สัสดีจังหวัดโดยไม่ชักช้า ส่วนบัญชีตรวจเลือกสภาพทหารกองหนุนชุดที่กำนันนายกเทศมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ส่งคืนมานั้นให้เก็บไว้เป็นหลักฐานของหน่วยสัสดีอำเภอ ข้อ สี่ เมื่อมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างใด ให้สัสดีอำเภอแก้ไขบัญชีตรวจสภาพทหารกองหนุนชุดของหน่วยสัสดีอำเภอแล้วให้แจ้งแผนกสัสดีจังหวัดเพื่อแก้ไขถูกต้องตรงกันด้วย ข้อ หกจุดเจ็ด การตรวจสภาพทหารกองหนุนให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ทหารกองหนุนที่สังกัดกองทัพบกให้กระทำปีละหนึ่งครั้งภายในเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมทุกปี หากมีความจำเป็นต้องทำภายทำการตรวจสภาพทหารกองหนุนนอกเหนือไปจากที่กำหนดนี้ในท้องที่ใดให้ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกดำเนินการได้ ข้อ สอง ทหารกองหนุนที่สังกัดกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ ให้กระทำตามที่แต่ละกองทัพต้องการ ปฏิบัติให้กระทำภายในเงื่อนไขของ ปกติให้กระทำภายในเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกัน หากมีความจำเป็นต้องการทำการตรวจสภาพทหารกองหนุนนอกเหนือไปจากที่กำหนดนี้ในท้องที่ใดให้เจ้ากรมกำลังพลทหารเรือหรือเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศดำเนินการได้โดยส่งบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนไปให้แผนกสัสดีจังหวัดดำเนินการตามในข้อ หกจุดห้า ข้อ หกจุดแปด เมื่อทหารเมื่อได้ดำเนินการตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนไว้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกหน่วยทำลายบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนซึ่งมีอยู่เดิมนั้นตามระเบียบงานสารบรรณ ข้อ หกจุดเก้า ให้สัสดีจังหวัดสัสดีอำเภอออกไปแนะนำการตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนในเขตพื้นที่ ที่ได้ได้ตามความเหมาะสม จบแล้วสำหรับตอนที่แปด